ด้านร้านอาหารหน่อยครับนี่ฮะ อยู่ข้างการไฟฟ้าบางบัวทองถนนบางกรวยไทรน้อยฮะ ยิ้มสยามโปรโมชั่นครับจัดให้ครับงานนี้ งานอุโมงค์ไฟครับ คนเดินเที่ยวชมในงานเยอะนะครับ อุ่นหนาฝาคั่งครับ
ร่วมสนุกกันรอบหน้าซื้อบัตรซื้อตั๋วกันไว้เลยนะฮะซื้อบัตร
มีร้านค้ามีการออกร้านครับ
เร็วแรงมันสะใจ กับซุปเปอร์สตาร์
มีการออกร้าน มีการออกร้านเสื้อผ้าครับเดี๋ยว เอา แมสมาปิดปากหน่อย <laughs> คนอื่นเขาใส่เราไม่ใส่เขามองมัน เป็นเขินๆนะครับนี่ครับมีรถด้วย มีโชว์อยู่คันเดียวกับลูก อ้าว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 
มีไหมสำหรับรอบหน้าซื้อบัตรไว้หรือยัง ซื้อบัตรกันเลยครับซื้อบัตรกันเลย หรือว่าคนที่นี่ไม่เคย
เดินไปดูของกินนะ
ได้ รู้จักรถบัส
เดี๋ยวจะเดินไปเวทีก่อนครับ
มาเลยครับมาเลยครับร่วมสนุกกันนะฮะซื้อบัตรซื้อตั๋ว รอบยาวนาน
นี่นะครับ
20 บาทถูกๆนะดีนะจ๊ะแวะดูกันก่อนจ้า
มีหลายอย่างครับแมลงทอดก็มีครับนี่ แมลงทอด ร้านแมลงทอดร้านลูกชิ้นนะครับ ขนมเบื้องขนมเบื้องขนมเบื้องก็มีทางโน้นขนมจีนครับ โอ้ขนมจีนนะ จีน มีร้านผัดหมี่ผัดหมี่ก็มีนะ ไก่ย่าง ไก่ย่างจีรพันธ์ ลูกชิ้น นี่เดี๋ยวตรงไปยิงปืนนะ ไปตรงร้านยิงปืนก่อน โอ้มีปลาย่างมีปลาเผาด้วย มีร้านปลาเผาด้วย มีร้านปลาเผาด้วยนะนี่ ตรงนี้ยิงปืนฮะจะคนจะแน่นหน่อย มีร้านยิงปืนนะ ร้านยิงปืนนะ บรรยากาศงานวัดครับ บรรยากาศงานวัด โน่นนะเวที เวที
เยี่ยมยอดมากเลยค่ะฝั่งซ้ายมือ
อันนี้ โยนกะละมังฮะ
ขวามือขยับเข้ามาด้านหน้าเด้อ
3 ใบ 20
วันนี้โยกกันยาวๆกับอาร์ตี้บีตี้มิวสิกรายการเนี่ย
10 ใบ50โยนกะละมัง
ใจ โดน
โยนตะกร้าโยนตะกร้าไม่ใช่โยนกะละมัง
ใจมาลาย
นี่เจ้าของ ซอใหญ่ฮะซอใหญ่ ซอใหญ่ เท่าแก่เท่าแก่เท่าแก่ เท่าแก่
บันคออายสายตาสอนแลอยากได้มาเป็นแฟนและเดช
มีร้านตุ๊กตาด้วย มีร้านตุ๊กตาด้วย
ได้แนวลงหัวใจ มีเมียหรือบ่มีช่างไหนน้องอยากได้
โน่น
เอาให้ได้เด้อคนคนนี้
นี่ร้านเบียร์นะ
ลักพาที่หัวเอาหัว
มียำด้วยมีร้านยำด้วย
เกิดมาชาติเดียวให้ได้อายผู้นี้น้องก็มีแห้งแล้ว
อยากได้อยู่ใกล้เวทีเลยครับ อยู่ใกล้เวทีเลย
เสียตัวมือเอา
ร้านยำร้านยำ
ยังเสียเสียเสียแนวสด
โอ้ ดูฮะหนุ่มๆมาเที่ยวงานกันครับหนุ่มๆมาเที่ยวงานเนี่ย หนุ่มๆมาเที่ยวงานกัน
ตังค์มา10 บาทเนี่ย
เอา
เฮ้ยไปเอาน้ำแข็งมาเดี๋ยวน้ำ
เจอหนุ่มๆมาเที่ยวงานมา
10 บาททำไมไม่มีเลย
ได้ผู้ชาย
โอ้ นะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับอยู่ข้างการไฟฟ้าบางบัวทองถนนบางกรวยไทรน้อยครับ งานอุโมงค์ไฟยิ้มสยามโปรโมชั่นครับจัดให้ ดนตรียังไม่เล่นครับดนตรียังไม่เล่น เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่ครับมีดนตรีเล่นให้ชมนะฮะ